สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับ
อันนั้นแหละ มันมีแต่ห่วงมันไม่สวย
ไลฟ์ทาง YouTube เพิ่นนัดทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วครับ
นางล่ำไปตั้งแต่บ่ายสาม
ปวดแฮงบ่แม่
ทรมานสุดเลยแหละ
ซื่อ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 
แม่น้อยเจ็บแข้ว
ที่สุดเลยแหละ
ถอนแข้วมาครับ
อ๋อ
มื้ออื่น
โอเค
พ้อกันอยู่อุดรครับ
เริ่ม
อุดรมีชัยเหรอ
จังหวัดอุดรมีชัย โอ้บ่แม่น <laughs> จังหวัดอุดรธานีครับ ตั้งยี่สุน ไปหยังพวกประเทศเขมรอุดรมีชัย
จะสิไปกระเมนดิพ่อ
ช่วงนี้กำลังเทรนเขมรอยู่
กำลังเคลมเหรอ
กินยา
อันนี้
ทรมานแค่ไหน
เที่ยวเขาเวนบ่
ทรมานแค่ไหน
เดี๋ยวไปเฮ็ดเดอยู่นี่ดูไปนำกันบ่
หมอนัดอีกวันที่สิบแปดนะ
หมอนัดวันที่ใดเกาะ สิบแปดเราอยู่ไส
สิบแปด
เดือนใด
นี่นะ
โอ้ยเดือนหน้านึกว่าเดือนนี้ เดือนหน้าก็หนังสายตั่ว สิบเจ็ด สิบแปด
เจ็ดสิบแปด
หนังสายได้มื้อหนึ่ง
เอาอันนี้ขึ้นไปไว้ก่อน
อืม
ตัวมันนั่นใส่ตัวนั้นคือบอกพี่หมอน ตัวอันที่มันเป็นเพชรเกี่ยวเกี่ยวนะงามบ่
ได้อยู่
บ่เข้ากันมันงามอยู่แต่มันบ่เข้ากัน
เข้าบ่
มันเป็นแฟชั่น อันนี้มันเป็นอันชุดไทย
แมน
มันต้องใส่อีหยังบ่
ใส่เป็นแบบรองเท้าเรียบๆก็ได้
ถ้าถ้า ถ้าอันถ้าเกี่ยวเกี่ยวน่ะต้องเป็นชุดแบบแฟชั่น
แฟชั่นที่จังไปออกรายการ
แฟชั่น
สีขาวเด้
สีขาวดอกไม้นั่นก็ได้
ดอกดอก
เครื่องสำอาง
ได้
เข้า
ขึ้นรถอยู่บ่หรือไว้นี่ก่อนบ่
เข้ากัน
เอาถึงเลยกันนะ
โอ้ยดีละก็จังคนถือ
มื้ออื่นเราออกประมาณจักเก้าโมงเด้อ
โอเคค่ะ
เก้าโมง ไปวันเดียวกลับ บ่ไกลปานใดดอก สี่ร้อยโล
สี่ร้อยเลยส่งไปกรุงเทพ
ไปกลับก็เกือบพันโลอยู่
แล้วมาหอดตอนไหน
บ่ตัดเกินออกจากเพลงเด้อ
พอจะตามแล้วมาหอดตอนไหน
พอจิตามาหอดตีสองกว่าๆ
โอ้ยตอนนั้นโทรหา
ว้าย
พาไปกินข้าว
เราขี่รถมาจอด
ขี่แล้วแตกแล้วขี่แตก
<laughs> ยางไปหอดพุดขี่แตก <laughs>
โอ้ย
อีหลี
กำลังเดินทางกันปะพอกัน
ยางไปบ่หอดรีสอร์ทจ้ะมันนะมันสุ
รีสอร์ทพ่อเอก
มันสุ
มันสูง
แทบช็อก
ระหว่างอยู่ในมือพอจิตาเราจะไปนำให้เราให้เราให้เราไปนำกันให้เรา
ซอย
ซอยขับรถก็ดีกันระหว่างอยู่ไปกลับเลยมือเดียวครับมืออื่น
เพื่อได้เปิดโทรทัศน์ไว้
ตั้งยี่สุน จังหวัดอุดรเราเคยไปเล่นมินิคอนเสิร์ตแล้วเนาะ
เปิดแล้วติด
แม่นจ้า
มื้อนี้บ่เห็นแดดเลยมื้อนี้
เป็นพายุเข้า
อากาศดีเลยครับครึ้มตลอดเบิดมื้อเลย
เข้า
เอิญค่ะ
รูปอันนี้เอามาได้ใส่ผู้ใดเอามาให้ที่อยู่กรุงเทพบ่หันนั่นบ่
น่าจะใช่
กับบ่แม่นที่พ่อกันใช้เสื้อไผ่นั่นบ่ค่ะรูป
แม่นบ่
อันสีขาวๆเป็นอัน เอฟ ซี ฝากพ่อกันใช้มาให้ที่พ่อกันใช้ไปกรุงเทพนำ
เพราะว่า จำบ่ค่อยได้เพราะว่ามีหลายแฮงรูปนี่เพิ่นมาเรื่อยๆ
บ่แม่นแม่นบ่อันนั้นเราฝากรถพ่อไพโรจน์
เตรียมตัว
นี่โทรศัพท์จะเต็มบ่เต็มหรอก
รูปนี้พระเอกคือ
เอาเอาไปนำเป็นหยังยังยังจิ
ผู้ใดนี่ล่ะ
บ่
เดี๋ยวค่อยคิดกัน
พ่อเอกน่ะบ่ยิ้มจังซี่จักเทื่อ
แม่ย่านย่านแม่เห็นมันเป็นคือโลกรูปโบราณ
อีหลีบ่คือพระเอกเลย
สิบ่คือจั่งใดล่ะ
มันเป็นจังไดบ่รู้
แม่ย่าน
มันคือไผนี่ล่ะเดี๋ยวข้อยไปหารูปมาให้เจ้าเบิ่งก่อน
เอาเสียบ power bank ก็ได้มันเต็มแล้วบ่นี่เดี๋ยวไปรอข้างล่างครับเตรียมตัวแล้วบรรยากาศดีมาก
เรียบร้อย
เราเราเห็นสีหนาว เราหาแนวต่างกล่องมาพอเห็นสีหนาว ใจเยียบขาด
แข็งไม่ไปดูแลเราเลย
ช่างที่หนาไปตัวคนอื่นเจ้าของบ่จักเก็บ
ตรงคนกันเลย
เอาหมองต้นไม้งามๆนะ อืม
ได้เห็นตีนมันบ่เห็นตีน บ่เห็นบ่เห็น
ไอ้สู เขาถุงมาติดหยัง
ว้าย
คืออิหยังคือครูบ่
ค่ะนักเรียน
นักเรียนเข้าแถว บ่แม่นภาษาบั้งไฟบ่
เอาแบบแต่
งามเมืองยาก
สองตอนสามตอน
มื้อแลงครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เบิ่ง
มาซื้อพันธุ์มัน
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ทาง YouTube
มันต้องผสมเขา
มันยิ้มอยู่ไดจี
ไอ้กินของมาให้เอาแม่คือ
คุณครู
คุณครู
ว่าแม่กินนะ
เราก็ติดไปตามกินอยู่ มันป่านบ่เขา
เขาอิหยัง เขากำ
มันนิ่มอยู่เลย
บ่
ขอบกัน
เขากำ
ฮะ
เขาไลบรารีหรือเขากำ นี่บ่เขาเอิ้นเขากำเขากำกาดำ
ขอกำกาดำ
แม่นบ่จิตะพ่อจิตะ
เป็นพันธุ์
บ่
ของทาง ชุมแพเขาเอิ้นว่าอหย่างวะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ งานรับเชิญที่
ศรีสะเกษ
ที่ว่าการอำเภอ
ตะละก้าง
ศาลากลางครับ
สารกลาง
จังหวัดศรีสะเกษครับ
สารกลาง
ขอบ คุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน
มันนิ่มอยู่เลยเนาะ
สวัสดีครับ
นิ่มอยู่เลยเขา